มาเลยค่ะวันนี้เราจะมาผัดนะคะ ผัดผักรวมหมูสับปลาหมึกปลาหมึกเราจะใส่ที่หลังนะคะแล้วก็ บรอกโคลีเป็นผักรวมจะเรียกทีเดียวนะคะเป็นผักรวมไปเลยนะคะอันนี้เป็น ปลาหมึกเราจะใส่ที่หลังนะคะ เพราะว่าปลาหมึกนี่เขาจะจะเร็วค่ะ อันนี้นะคะเราก็ผัดนะ ผักรวม ผัดผักรวมหมูสับปลาหมึกจ้า นะคะให้ร้อนๆก่อนนะจ้า อ่าร้อนๆนะคะต้องเปิดแก๊สอีกนะคะ อืมเปิดเพิ่มนะคะนี่แหละค่ะ อ่าเราก็มาผัดผักรวมนะคะเป็นเมนูแนะนำสั้นๆนะคะเราจะทำเป็นคลิปสั้นๆนี่ก็ใส่ วัตถุดิบไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่านก็คงผัดเป็นนะคะว่าผัดก็มีกระเทียมน้ำมันนะเครื่องปรุงรสนะคะ มีซอสถ้ามีซอสก็ใส่ไม่มีซอสก็ไม่ต้องใส่แล้วแต่เราจะใส่เองนะคะ นี่นะคะเราก็จะใช้เป็นผัดรวมนะคะใส่น้ำมันนะคะวัตถุดิบมีหมูนะคะ หมูสับนิดหน่อยนะคะหมูสับปลาหมึกแครอท แล้วก็ผักคะน้าเราจะเรียกเป็นผักรวมไปเลยนะจ๊ะ ค่ะเราเรียกเป็นผักรวมไปเลยนะคะ อันนี้เราก็เดี๋ยวเราจะใส่นะคะปลาหมึกเขาจะสุกเร็วนะจ๊ะเราลวกล้างให้สะอาดนะคะเอาช่วงเนื้อเนื้อนะ นี่ใส่ลงไปนะคะใส่ลงไปเลย อ่า แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นเนาะ เราชอบแบบนี้เราก็ใส่แบบนี้ นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราใส่นะคะ ซอสเราใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราไม่ใส่น้ำมันให้มันเยอะเนาะ เพราะใส่น้ำมันเยอะมันจะไม่มันจะมันเกินไปนะคะเราก็จะเพิ่มน้ำลงไปหน่อยนะ นี่นะคะ นี่นะคะให้นานๆนะ เพราะปลาหมึกเขาก็จะสุกเร็วนะคะเหมือนก็ลวกๆนะคะ เนื้อปลาหมึกก็จะสุกเร็วนี่ค่ะ แล้วก็ใส่นี่น่าทานนะคะ เฉพาะทานพอดีเลยนะคะ นี่นะคะ ให้ร้อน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 อากาศหมู่นี้เปลี่ยนแปลงร้อนมากนะคะ กลับจาก บ้านสุรินทร์มาก็มาเข้ากรุงเทพนี่โอ้อากาศเปลี่ยนแปลง นะคะอากาศเปลี่ยนแปลงมากก็ร้อนที่นู่นก็ร้อนมากเลย นะคะ เหงื่อออกเยอะๆเนี่ยเป็นคนที่เหงื่อ ออกเยอะมากเลยนะคะทำกับข้าวทีออกมากเลย เราปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ วัตถุดิบเราก็มีนะคะ มีน้ำปลาน้ำตาลทรายเครื่องปรุงรสนะคะซอสนะคะกระเทียมนะคะเจียวลงไปในนี้เลยนะคะใส่น้ำมันน้อยนิดนะคะแล้วก็ผักนะคะเป็นผักรวมไปเลยนะคะ นี่นะคะผักรวมของเรานะ ผักรวม อยู่ในห้องครัวนี่เหงื่อเหงื่อเต็มตัวเลยจ้าเวลา ทำคลิปนี้นะคะ วันนี้ก็มาพูดว่า เงินนะคะ จากท่านยูนะคะ เข้าไปให้เรา ไปที่อีเมลนะคะไปดูแล้วเราก็ไปเช็คที่ธนาคารเงินเข้ามาแล้วเราก็ได้ซื้อกับข้าวไว้ทำบุญพอได้เงินตรงนี้เราก็เอาไว้ทำบุญนะคะโอเคผ่านไปช็อตหนึ่งแล้วนะคะ ผ่านผ่านไปแล้วนะคะได้รายได้เรียบร้อยแล้วจ้า เราก็ต้องทำต่อไป ต้องต้องทำต่อไปนะจ๊ะ ไปเช็คมาเงินก็เพิ่มขึ้นนะคะ เราก็จะเอามาซื้อของใส่บาตรไม่ใช่ไปเอามาใช้หรอก ไปเอามาใส่บาตร ชอบทำบุญทำทาน ทำทานแบบพอเหมาะนะคะไม่ทำทานจนไม่มีจะทานไม่ใช่นะคะทำทานพอเหมาะนะคะอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะตักขึ้นเลยนะคะปลาหมึกเราก็เสร็จเรียบร้อยปลาหมึกนี่นุ่มๆนะคะเดี๋ยวจะทำ เอ่อย่างนะคะเพราะว่าเรากำลังจะ ซื้อมามาแล้วนะคะนี่นะคะเรามาตักนะคะนี่จะตักเอาไว้ตรงนี้ดีกว่าตา จะได้เห็นนะคะนี่เราจะตักใส่นี่เลยนะคะ นี่ผัด ผักรวมหมูหมูสับปลาหมึกนะจ๊ะอร่อยไม่อร่อยก็ไม่รู้นะ อันนี้จะจะเป็นไม่ค่อยมีเสียงเพลงแล้วนะคะเพราะกลัวผิดจ้ะกลัวผิดนะคะกลัวผิด ไม่อยากแก้อีกแล้วนะคะเข้าไปต้องเข้าไปนั่งแก้ในคอมเราต้องเข้าหลังบ้านนะคะแก้ แก้ที่ผิดที่สุดเราต้องเข้าหลังบ้านนะคะ ค่ะแก้ไปเลยอะไรที่ไม่ดีก็แก้ให้หมด ทำในสิ่งที่ถูกนะคะมันก็จะดีกับตัวเรา นี่นะคะของก็มาขายอยู่นั่นอะไรนะจ๊ะ หน้ากุ้งหน้ากุ้งนะคะไม่มีค่ะมีหน้ากุ้งตอนนี้ก็มีหน้าผัดปลาหมึกนะจ๊ะมีหน้าผัดปลาหมึกนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดผักรวมนะคะ ปลาหมึกนะคะรสอร่อยแซ่บๆนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ